สวัสดีค่ะ วันนี้แกพาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วค่ะ เข้าป่ามานะคะ พ้อเลย มีแต่ดอกงามงามพี่น้องเอ้ย หมู่แรกแหกหมานของเฮา สะออน เป็นเหง้าเลย เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง มันเกิดอันเป็นกอนำกันนะเนาะ ก็ต้องตัดจั่งซี้ล่ะ นี่ เห็นบ่ มีแต่ดอกงามๆ เด้ อันนี้อีกสองดอกค่ะ กำลังเป็นเหง้า มึง พี่น้อง เบิ่งนั่นล่ะค่ะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พี่น้อง เพิ่นดอกน้อยแต่ว่าขาเพิ่นยาวนะคะ แล้วก็อ่อนดีพร้อม นี่เห็นบ่ ท้องเพิ่นขาวๆ เลย แต่สินั่งตัดเอาหมดๆ ดอก เสียดายเห็ดพี่น้องเอ้ย ลางเทื่อมากะเฒ่าถิ่ม ลางเทื่อมากะน้อยโพดนะคะ รอบนี้ดอกพอดีแกง แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อย คือจั่งเพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด น้ำบ่ฮอดนะคะ น้ำบ่ค่อยฮอด คาง่าไม้ ดอกงามแท้ ก็มันจริงเห็ดหลายเลยพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ทันใหญ่เนาะ เห็นบ่นี่ เต็มไปหมดเลย ได้มาแล้วก็ตัดเอาจากกะต่าน่ะ งามหลาย หม่องเป็นเหง้าก็เป็นเหง้าเด้อค่ะพี่น้อง แต่แม่นสิดอกเพิ่นสิบ่ค่อยใหญ่ แต่ว่าคันเพิ่นเกิดเดี่ยวๆ เพิ่นสิดอกใหญ่ค่ะ เพราะว่ามันน้อยค่ะโพด ดอกพอแกงเก็บเอาโลดเนาะ สวยงาม เป็นจุ่มเป็นจุ่ม นี่ จั่งค่อยไปปาดขา ดอกงามอยู่เด้ แดดแฮงๆ เลยพี่น้อง มากับหมู่น้อยกับแม่นะคะ ฮ้องเอิ้นกันอยู่ เอิ้นกระต่ายกัน ป๊าดพี่น้อง หมู่นี้ไหม สมางามคักแท้ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ ปาดเอาไปแกง ดอกคันเพิ่นได้บานจั่งซี้แล้วเพิ่นนี่บ่ค่อยขมเลยค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ บานๆ เนาะ เห็นบ่ งามแฮง ไปกันเรื่อยๆ ค่ะ ป๊าดพี่น้อง ระวังหมู่นี่ สมาหลายแท้ล่ะค่ะ แกว่าดอกพอกินแล้วล่ะ ตัดโลดเนาะค่ะ เบิ่ง นี่ ค่ะ โพดโพนี่ มันเกิดอันนำกันคักหลาย บัดทีนี้คือจั่งบ่สมบูรณ์พี่น้อง ดอกบ่ใหญ่แหม จักหน่อยก็สิบานแล้วเด้นี่ น้อยแล้วก็บานเลย โอ้ย พี่ เป็นเงา เป็นเงา คัก ป๊าดพี่น้อง สี่ดอกนี่ อย่างใหญ่ ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย มักได้เห็ดผึ้งขมไก่ ม่วงๆ ใหญ่ๆ ค่ะ พุ้นน่ะ ข้างใน สามดอกงามๆ สามดอกงามๆ เนี่ยพี่น้อง อีกสองดอก เห็ดดอกพอดีแกงนะคะ รอบบ่หันดอกใหญ่แฮง พ้อจังสียังไคแน่เนาะ ดอกเห็ดแม่พี่น้อง ลางหม่องก็น้อยคัก จังสีพอดีแกง เป็นไง หักเอาคือเก่า เสียดาย โพดดอกน้อยๆ จังสีก็หลายอยู่เด้ เห็นบ่คะนี่ หลายเติบแล้วค่ะ ป๊าด พี่น้อง ดูเบิ่ง เฮ็ดจั่งใด๋สิมีแต่ดอกดำๆ มี ป๊าด งามคักเลยค่ะ พ้อเรื่อยหม่องละสองดอกสามดอกพี่น้องเอ้ย บ่เดียวดีๆ เดี๋ยวบ่เห็นนี่ ดอกน้อยๆ หันมาให้เบิ่งซื่อดอกค่ะพี่ พี่ หลายคัก บ่ทันเอานะ ม่วงๆ เลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าไก่ได้ในมื้อนี้นะคะพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ค่ะ ดอกก็มีแต่งามๆ เด้อพี่น้องมื้อนี้ เบิ่ง ดอกเห็ดไก่ม่วงๆ ทั้งนั้นเลย ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ